ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับตัวท็อปนะในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับขับ สี่ นะครับของ Nissan Navara ใหม่ ทนพร้อมลุยดีไซน์ใหม่ที่เขาสร้างสโลแกนขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์เดิม แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในแง่ของตัว Euro ไฟว์ นะครับให้เข้ากับสภาพบรรยากาศนะครับดูแลบรรยากาศโลกให้ดียิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือในส่วนของตัว Daylight Daytime นะครับก็เปลี่ยนเอกลักษณ์ใหม่ใช้ยางเนี่ยโยโกฮาม่าซะด้วยโอ้โหให้ยางหรูนะฮะก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกด้วยนะที่ให้กล้องรอบคันนะครับหรือกล้องรอบทิศทางนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีกล้องรอบคันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมีกุญแจล็อกให้โอ้สบายไฟท้ายไม่หายเออเนี่ยฮะเอาเปิดให้ดูนิดนึงรวมทั้งตำแหน่งของสัญลักษณ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นท็อปสุดของเขาเนี่ยก็จะมาอยู่ด้านข้างแล้วนะครับด้านขวาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันก่อนสิ Euro ไฟว์ เขานุ่มไหม โอ้โหนี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับทุกคนก็คือเสียงเนี่ยโอเคนะโอ้ภายในห้องโดยสารนี่เงียบกริบอันนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะนี่ขนาด Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะแต่อยากจะให้เขาเติมนิดนึงก็แล้วกันสำหรับในเรื่องอะไร Partnership นะครับแหมในรุ่นท็อปๆอะไรของค่ายอื่นเขาก็ให้กันมาหมดแล้วนะ และนี่ก็คือความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวของค่ายนิสสันนะครับใครว่านิสสันเงียบไม่เงียบนะ สวัสดีทุกคนฮะวันนี้เราพาทุกคนมารีวิวนะครับสำหรับ Nissan Navara ทนพร้อมลุยดีไซน์ใหม่ หลายท่านเขาก็รออยู่นะสำหรับแฟนๆนิสสันโดยเฉพาะกับในสไตล์ปิกอัพนะครับหนึ่งตัน ตอนนี้นิสสันครับก็คือได้ฤกษ์แล้วที่จะขยับปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อดึงความสนใจให้กับรถยนต์ใน segment นาวาร่า การปรับเปลี่ยนนี่ก็คือดีไซน์ใหม่นะฮะให้มี มาตรฐานมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกับเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ ที่เข้ามานะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเปลี่ยนรุ่นอะไรบ้างนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ Caliber Black Edition แล้วก็ในรุ่น King Cab เปลี่ยนหมดเลยนะเปลี่ยนทุกรุ่นนะครับแล้วก็มีการปรับราคาด้วยสำหรับราคานะครับก็คือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับ Pro ทู เอ็กซ์ เนี่ยปรับขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ในรุ่นอื่นๆก็ปรับแค่ หนึ่งหมื่น เองฮะตอนนี้เรามาดูเครื่องยนต์นะที่เป็น Euro ไฟว์ ของ Nissan Navara นะครับว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในแง่ของตัว Euro ไฟว์ นะครับให้เข้ากับสภาพบรรยากาศนะครับดูแลบรรยากาศโลกให้ดียิ่งขึ้นนะครับรายละเอียดก็คือเครื่องยนต์มีรหัสอยู่ที่ วาย เอส นะครับ ยี่สิบสาม ดี ดี ที ที นะครับความจุ สองพันสามร้อย ซีซี สี่ สูบนะครับ twin turbo แน่นอนอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐาน Euro ไฟว์ นะครับ ร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะครับ และที่สำคัญก็คือมี สามารถปรับเปลี่ยนนะครับเป็นโหมดแบบ manual ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวเกียร์นะครับออโต้นะครับรองรับน้ำมันทุกประเภทเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ บี เจ็ด นะฮะ บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ สำหรับอีกเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์สำหรับในรุ่น King Cab นะครับแล้วก็รุ่น Caliber รวมทั้งในรุ่น Double Cab ด้วยนะครับ ติดตั้งระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft นะครับ วี จี เอส Turbo สองพันสามร้อย ซีซี นะ รหัสใหม่ครับก็จะเป็น วาย เอส ยี่สิบสาม ดี ดี ที นะครับให้แรงสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแล้วก็ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับตัวท็อปนะในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับขับ สี่ นะครับของ Nissan Navara ใหม่ ทนพร้อมลุยดีไซน์ใหม่ที่เขาสร้างสโลแกนขึ้นมา มีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะครับก็คือนี่ฮะสำหรับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับ Pro ทู เอ็กซ์ เนี่ยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะจะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำซึ่งในรุ่นอื่นก็จะเป็นสีธรรมดาไปนะแล้วก็มีโลโก้ Navara นะครับอยู่ที่ด้านบนของตัวกระจังหน้านะครับไฟหน้าปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบมากทีเดียวสำหรับไฟหน้าของตัวนิสสันโดยเฉพาะกับในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ Pro ทู เอ็กซ์ นะก็คือแหมมันเหมือน Porsche อะมันเหมือน Porsche อะนะแต่ว่าดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับดีไซน์ใหม่นะครับ แอล อี ดี Projector แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของตัว Daylight Daytime นะครับก็เปลี่ยนเอกลักษณ์ใหม่อีกเช่นเดียวกันสำหรับไฟด้านหน้านะครับส่วนด้านล่างนะครับของตัวสเกิร์ตนะก็สำหรับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ Pro ทู เอ็กซ์ ก็จะมีเนี่ยฮะคลิปแดงโอ้ดูแล้วเออโอเคนะ นะสำหรับการดีไซน์ ใหม่ของ ปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดของด้านหน้าของตัว Nissan Navara มาด้านข้างนะครับแหม present เหมือนพริตตี้เลยทีเดียว <laughs> ด้านข้างนะครับก็ปรับเปลี่ยนสำหรับขอบนะครับโป่งล้อนะฮะดูแล้วดีไซน์ใหม่แล้วก็มีสีส้มนะสีส้มที่ รับกับกันชนด้านล่างด้านหน้านะฮะก็ดูแล้วโอ้โฉบเฉี่ยวอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับล้อที่ให้มานะครับแม็กก่อนแม็กดีไซน์ใหม่นะครับเป็นเฉพาะในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ และ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับรมดำนะฮะรมดำแล้วก็ใช้ยางเนี่ยโยโกฮาม่าซะด้วยโอ้โหให้ยางหรูนะฮะแล้วก็เป็นระบบของยาง all terrain อันนี้คือ standard ที่ให้นะและต่อมาครับก็คือจะมี ปรับเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับ สำหรับไฟเลี้ยวด้วยนะครับรมดำนะครับด้านล่างก็แน่นอนมีให้อยู่แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกด้วยนะที่ให้กล้องรอบคันนะครับหรือกล้องรอบทิศทางนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับก็จะรับกับบันไดที่ให้มาด้วยเป็นสีดำนะครับปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็แร็กหลังคาโอ้โหอันนี้ให้มาแบบเรียกว่าหรูหรานะครับแล้วก็สามารถที่จะติดเต็นท์นะไป parking ไปนอนอะไรต่างๆนะแคมปิ้งแคมปิ้งสบายเลยทีเดียวนะครับสำหรับด้านหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมี ตัวครีบฉลามนะสำหรับสัญญาณรับวิทยุนะครับปรับเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟเบรกนะครับด้านหลังด้านบนก็คือออกมาเนี่ยค่อนข้างจะดูแล้วสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านกระบะนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ ขอบคิ้วล้อนะฮะ ทั้งหน้าและหลังก็จะมีคลิปด้วยสีส้มสวยนะสำหรับในรุ่นนี้เนี่ย สีที่เด่นก็คือตัวนี้สีดำนะครับสำหรับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็มีสีดำแล้วก็สีเทาซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับมาทางด้านหลังครับก็จะมีโลโก้นิสสันออกสีส้มเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้ฮิตมากทีเดียวนะสีแนวนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของสีที่เทียบชั้นกับพวกสปอร์ตลัมโบนะครับ พอชอะไรต่างๆนี่ก็สีจะออกมานี่นะฮะไม่ส้มก็เขียวไม่เขียวก็เหลืองอะไรไปเลยนะฮะก็ถือว่าสร้างความโดดเด่นอยู่นะครับสำหรับไฟด้านหลังนะครับก็เป็น แอล อี ดี นะฮะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับ ความโฉบเฉี่ยวและความสปอร์ตของตัวนิสสันนาวาร่านะครับส่วน bumper นะครับบางคนไปเอาออกผมว่ารุ่นนี้เปลี่ยนใหม่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ ของนิสสันนาวาร่านี่อย่าไปเอาออกเลยนะผมว่าคิดว่าสวยแล้วนะฮะแล้วก็สะดวกสบายสำหรับการก้าวขึ้นนะครับขึ้นลงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีกล้องรอบคันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมีกุญแจล็อกให้โอ้สบายไฟท้ายไม่หายเออนี่ฮะเอาเปิดให้ดูนิดนึง นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ one touch เข้าไปมากแล้วก็มีจุดยึดให้เนี่ยอันเนี้ย สำหรับพวกเราที่เดินทางอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าสำคัญพอสมควรนะมีเพิ่มมาให้เนี่ยเห็นไหม สี่จุดเลยทีเดียวเพื่อยึดของแล้วก็ มีตัวล็อกนะครับยึดรถอยู่ทั้งด้านหน้าด้วยนะครับเพื่อให้เก็บของสัมภาระได้อย่างโอเคทีเดียวที่ดูและชอบอีกส่วนหนึ่งซึ่งก็ ถือว่า นิสสันเขาเข้าใจนะสำหรับวัยรุ่นที่อยากจะใช้รถปิกอัพคันแรกเนี่ยเนี่ยดูดูลายฮะกล้องเข้ามาดูลาย สำหรับตัวคล้ายๆเป็นสปอยเลอร์ไหมเนี่ยเห็นไหมฮะคล้ายๆเป็นสปอยเลอร์นะถือว่าดูแล้วสปอร์ตพอสมควรถ้าเปิดออกมาปั๊บเนี่ยถือว่าฮะ โอเคทีเดียวนะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เพิ่มนิดนึงสำหรับในส่วนของตัวกันชนเนี่ยผมบอกว่าอย่าเอาออกเอาออกได้ยังไงเลยมันมีตัวเซ็นเซอร์นะครับอยู่นะฮะด้านหลังนะครับแล้วก็รวมทั้งกล้องกล้องอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยแนะนำครับอย่าไปเอาออกเลยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มันดีไซน์มาแบบนี้แล้วเหมาะสมแล้วก็ลงตัว สำหรับล้ออะไหล่นะครับก็มีให้ตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมนะครับแล้วที่สำคัญก็คืออยากจะฝากสำหรับผู้ที่ชอบแต่งรถนะนะฮะแต่จริงๆแล้วก็คงจะมีอยู่ส่วนหนึ่งกันแหละถ้าจะไปปรับเปลี่ยนสำหรับตัวท่อนะครับท่อไอเสียเนี่ย โดยเฉพาะอาจจะไปแบบเป็นท่อสแตนเลสนะท่อโครเมียมหรืออะไรก็ตามที ถ้าจะปรับนี่ก็คือแค่เสริมตัวปลายก็พอแล้วนะอย่าไปเปลี่ยนทั้งราวเลยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเครื่องยนต์ในประเภท Euro Five เนี่ยเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่นะครับวัดค่าไอเสียถ้าไปปรับไปเปลี่ยนเนี่ยถือว่าเดี๋ยวจะร่วนเอาแล้วก็จะมีปัญหากับเครื่องยนต์ เอามาดูกันถึงภายในนะครับ ทุกคนก็คือ Nissan Navara ปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดที่เปิดตัวเนี่ยก็คือภายในออกแบบใหม่หมดนะครับแดชบอร์ดนะออกแบบใหม่ก็ถือว่าโอเค เข้าใจวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกับในรุ่นท็อปเนี่ยก็คือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เบาะก็โอ้โหเนี่ยดูนะฮะ ริ้วรอยหรือว่าร่องรอยที่เขาทำดีไซน์เอาไว้นะครับรวมทั้งตำแหน่งของสัญลักษณ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นท็อปสุดของเขาเนี่ยก็จะมาอยู่ด้านข้างแล้วนะครับด้านขวา ของเบาะพนักพิงนะครับ แล้วก็ด้ายของเบาะเนี่ยรับกับตัวแดชบอร์ดนะครับก็คือเป็นเย็บ แล้วก็ตรงนี้อุ้ย soft touch ด้วย จับแล้วนุ่มนะครับอันนี้เป็น hard top hard top นะครับ hard top นะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันตรงนี้นะครับเรามาดูเบาะให้ให้ทุกคนดูเบาะกันก่อนนะครับอะไรต่างๆเขาก็ดีไซน์มาค่อนข้างจะดูแล้วสปอร์ตทีเดียว พาทุกคนมาดูแดชบอร์ดที่เขาว่าใหม่เนี่ยปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอ่ะทุกคนเห็นภาพก็คงจะทราบกันแล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันก่อนสิ Euro Five เขานุ่มไหม โอ้โหนี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับทุกคนก็คือเสียงเนี่ยโอเคนะโอ้ภายในห้องโดยสารนี่เงียบกริบอันนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะ ทนกันหน่อยหมายถึงตัวผมเองนะอ่ะทุกคนฮะมาดูแดชบอร์ดที่เขาปรับเปลี่ยนใหม่นะคือดีไซน์ใหม่นะครับช่องแอร์นะครับ เขาคือเป็น line up นะครับ ทั้งเส้นเลยทีเดียวนะครับ รับกับตัว Hard Top ตัวนี้นะครับ ปรับง่ายนะครับ ไฟฉุกเฉินอยู่นี้นะฮะ แล้วก็จอนะครับขนาด เก้า นิ้วที่ให้มาจอกลาง ซึ่งก็จะมีเฉพาะในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ Pro ทู เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ Navigator จี พี เอส เขาเรียกว่า Built in มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ Audio อะไรต่างๆ ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ จะดู map ก็ง่ายได้นะครับ คาเมล่าดูกล้อง โอ้โห นี่ก็คือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan Navara อยู่แล้ว โดยเฉพาะกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับ Pro ทู เอ็กซ์ ก็คือให้กล้องรอบคัน เป็นเจ้าแรกเลยนะ ที่ให้มาสำหรับใน segment ของรถปิกอัพนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็อยู่ในจอ เก้า นิ้วตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหาคลื่นนะครับ แล้วก็volume นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการตัว control นะครับของ Air นะครับ ซึ่งก็โอเคนะสำหรับระบบ Air ที่ให้มานะครับ แยกซ้ายขวาสำหรับอุณหภูมิ โอ้โหนะฮะปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา แรงลมก็ปรับกันประมาณนี้นะครับ โอเค ถือว่าลงตัวแล้วก็ค่อนข้างจะดูหรูอยู่นะสำหรับ แดชบอร์ดใหม่ของเขานะครับ ผมชอบตัวเนี้ยนะฮะด้ายส้มเนี่ยฮะที่เย็บนะครับ ตัวนี้เป็น soft touch นะ หนัง พี วี นุ่มนะครับ อ่ะทุกคนตามมือผมมานะอ่ะต่อมาก็จะเป็นจอนะครับของคนขับนะครับ ก็ดีไซน์ออกมาโอเค มี เรื่องราวของตัว control นะครับ ตัว warning อะไรต่างๆนะครับ เกจน้ำมันเนี่ยผมถือว่าแบบนี้ชอบ เพราะมันเป็นอนาล็อกไม่ได้ถึงขนาดเป็นดิจิตอลที่ดูยากดูเย็นอะไรมากมายเหลือเกินนะครับ เอามาดูครับพวงมาลัยก็โอ้โห ออกแบบนะ โอเค multifunction นะครับ ที่ปรับเปลี่ยนก็คือตัวโลโก้เนี่ยส้มทีเดียวนะสำหรับโลโก้นิสสันตรงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ ดีขนาด Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะ แต่อยากจะให้เขาเติมนิดนึงก็แล้วกันสำหรับในเรื่องอะไร Partnership นะครับแหมในรุ่น top ๆอะไรของค่ายอื่นเขาก็ให้กันมาหมดแล้วนะ มีมิซูไม่ได้ไม่มีนะครับ แต่ของนิสสันนาวาร่าเนี่ยแหมถ้าให้มันตรงนี้หน่อยก็จะดีทีเดียวนะสำหรับตัว Partnership นะครับส่วนเกียร์นะครับหัวเกียร์กลับมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นตัวเกียร์นะครับสำหรับออโต้นะครับเจ็ด speed ของตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็โอเค และที่สำคัญก็คือที่เขามีเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้ครับนะครับ ก็คือตัวเป่าเป่าไอเสีย หรือว่าเป่าเขม่า ของเครื่องยนต์ในรุ่น ยูโร ไฟว์ นะครับ มีมาเพื่ออะไรก็คือยูโร ไฟว์ เนี่ยเขามาตรฐานในเรื่องของตัวค่าไอเสียอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะฮะตัวเป่าเครื่องตัวไอเสียเนี่ยออกมาเพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตลอดเวลา อันนี้ดูในส่วนของคู่มือแล้วกันนะครับ ว่าเออระยะไหนอย่างไรเออเป่ากันสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออว่าเออโอเคไหมอะไรยังไงไหมนะฮะสำหรับตัวเครื่องยนต์เพื่อให้มัน clean เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ก็คืออย่างนี้ครับทุกคนก็เพิ่มเติมก็คือสำหรับเบาะเฉพาะคนขับนะ ปรับด้วยไฟฟ้านะครับแปดทิศทางทีเดียวถือว่าโอเคสบายอะนะถือว่า สร้างความอเนกประสงค์นะครับสำหรับผู้ขับขี่และความสะดวกสบายอยู่พอสมควร ขาดอีกนิดเดียวอยากได้ memory เบาะ <laughs> คือถ้ามีเบาะไฟฟ้านะอ้าวไม่เป็นไร ให้มาเฉพาะคนขับก็โอเคนะครับ แต่ memory ให้หน่อยดีไหมอ่าอีกสักนิดนึงนะครับก็คงเพิ่มไม่กี่ตังค์เอามั้งนะพูดถึงส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นการปรับเบาะแบบ manual ครับ ทุกคนเรามาดูแถว สองนะครับ ด้านหลังว่ามีปรับอะไรดีไซน์อะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ เริ่มต้นจาก feel ก่อนเลยสำหรับการนั่งนะทุกคนสำหรับ Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้ก็ถือว่าโอเคอะผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะด้านหลังนะครับเอ่อก็ไม่ถือก็ชันมากโอเคนะครับเพราะว่าดีไซน์เขามีอย่างนี้อยู่แล้วที่ปรับเปลี่ยนก็คือดีไซน์ รายละเอียดนะของของตกแต่งที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ และเริ่มต้นจากสิ่งที่ชอบที่สุดถ้ารถคันไหนด้านหลังแล้วมีที่วางแขนอย่างนี้นะฮะที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยถือว่าผ่านแล้วชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดินทางไกลเนี่ย มันสบายนะมันไม่เมื่อยนะฮะแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับแล้วก็เบาะ สำหรับคนที่นั่งตอนกลางก็มีเพิ่มให้นะครับแล้วก็อยากแนะนำในเรื่องของตัวเบาะ พนักพิงศีรษะด้านหลัง เล็กหน่อย ก็จะดีนะเพราะอะไรฮะเพราะว่าถึงแม้ จะไม่ได้ขนของเยอะๆไงบังแต่ว่าถ้าเกิดมันกระบะโล่งๆเนี่ย ทัศนวิสัยของคนขับเนี่ย มันก็จะได้ดูทัศนวิสัยด้านหลังได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยตัดลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะแล้วลองเฉพาะตัวคอเนี่ย ผมว่าน่าจะโอเคนะสำหรับตัวเบาะ พิงศีรษะด้านหลังนะครับของ double cab ของทุกยี่ห้อนะครับก็ ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะถูกใจคนไทยนะครับแล้วก็ส่วนตัวดีไซน์ของเบาะนะครับก็รับกันกับด้านหน้านะครับสำหรับดีไซน์ซึ่งก็ถือว่าล้ำอยู่นะพร้อมกับ เส้นสีส้มนะครับเย็บโอ้ถือว่าเป็น พี วี ที่นุ่มนะสำหรับปิกอัพในยุคนี้ทีเดียวนะครับอ่ะมองมาด้านตรงคอนโซลกลางนะครับก็จะมีตัวช่องแอร์ให้ นะครับนะ control ได้เปิดปิดได้ นะครับสำหรับความสะดวกสบายสำหรับด้านหลังนะครับและก็จะมีตัวชาร์จนะครับ Type A ให้นะครับแล้วก็ Type C ให้นะครับ Type A หนึ่งจุด Type C หนึ่งจุดสำหรับการชาร์จไม่ต้องไป เอื้อมเอื้อมไว้ให้ ด้านหน้าชาร์จให้ตรงนี้เสียบสายชาร์จได้เลยถือว่าโอเคครับสำหรับ สิ่งที่ให้มา กับ Nissan Navara ภายในนะกับ Nissan Navara ของ ตัวปี สองพันสี่ นะครับส่วน Headroom นะครับที่มีอยู่ตรงนี้ก็ถือว่านะก็คืบนึงอะนะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ ก็นั่งไกลๆโอเคนะครับกระจกไฟฟ้ารอบคันอยู่แล้วนั่งหลังลูกเต้า หลับสบาย ทีนี้อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับสำหรับนิสสันนะครับนาวาร่าใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุด Euro Five เนี่ยเขาตั้งราคาอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามมาครับ สำหรับราคาในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ และ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับปรับเปลี่ยนแค่ หมื่นห้าพัน นะสำหรับ Euro Five รุ่นนี้ของ Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ขับ สี่ เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็ในรุ่นขับ สอง ครับ Pro ทู เอ็กซ์ นะฮะเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดเหมือนกัน ออปชั่นครบนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน นะครับสำหรับในรุ่น Double Cab นะครับ ตัว Black Edition ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ไปที่รุ่น King Cab นะครับ เริ่มต้นที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน และรุ่น Single Cab นะ หัวเดียวนะครับสำหรับขับ สี่ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน แล้วก็ในรุ่น เอส แอล นะครับ ตัว จี เอ็ม ที นะครับ ขับ สอง อยู่ที่ หกแสนห้าพัน ฮะคุณผู้ชมครับ ซึ่งในรุ่น Single Cab นี่ก็แค่เพิ่มขึ้นจากเดิมแค่หมื่นบาทครับทุกคน และนี่ก็คือความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวของค่ายนิสสันนะครับ ใครว่านิสสันเงียบไม่เงียบนะ แล้วเขาก็คงจะต้องเตรียมนะครับสำหรับรถรุ่นอื่นๆ เพิ่มขึ้นจากนี้อีกนะครับ โดยเฉพาะกับในรุ่นเทอร่าปรับเปลี่ยนนาวาร่าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเทอร่าต้องมาแน่นอนนะครับ แต่จะปรับเปลี่ยนโฉมเป็นอะไรอย่างไรก็คงจะต้องติดตามกันสำหรับแฟนนิสสัน สิบหก สิงหาคมเป็นต้นไปก็คงจะ เต็มกันอยู่ในโชว์รูมของนิสสันทั่วประเทศสำหรับนิสสันนาวาร่าปี สองพันยี่สิบสี่ Euro Five คันนี้ ปรับเปลี่ยนราคาไม่มาก สมรรถนะเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มออปชั่นที่มากยิ่งขึ้น สิ่งอำนวยความสะดวกและความเท่ความสมบูรณ์ ตรงนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับทุกคนละว่าจะเลือกอย่างไร เพราะว่าในตลาดตอนนี้เนี่ยมีปิกอัพให้เลือกอีกมากมายทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งขับ สอง ขับ สี่ ตัว Double Cab หัวเดียว เอาไว้ใช้บรรทุก เอาไว้ใช้งานอะไรต่างๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าฮะทุกคนนะครับ กับการรีวิวของคู่แข่งมอเตอริงทั้งในส่วนของออฟไลน์และออนไลน์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน วันนี้ต้องลำลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หัวใจเราเต้นไป คู่แข่งมอเตอริงโดนใจ ทั่วไทยเรารู้กัน ว่าชู